หกค่ะ เป็นแรมสี่ค่ำเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกปีเถาะนะคะปีเถาะนะคะแล้วก็อ่าเป็นฤกษ์สำคัญมหาเศรษฐีเปิดขุมทรัพย์มหาเศรษฐีองค์พ่อคเนศนะคะตามที่เรานัดหมายกันไว้นะคะกดไลค์กดแชร์เลยค่ะอ่านี่คือก็จะร่วมเป็นค่าผลไม้ดอกไม้แทนนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาไหว้สองจุดเลยนะคะเดี๋ยวเริ่มจากข้างหน้าก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวท้ายให้หนึ่งค่ะสวัสดีค่ะพี่เดชทางการเต็มนะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับใครครับกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผม
ยอดปรากฏว่าถาดบูชาสองร้อยสอง
ครับผม
สองร้อยสองแล้วก็คนที่สองร้อยสามเป็นค่าดอกไม้ค่าผลไม้เพราะว่าถาดไม่พอ
ครับ
เอาหลังภาพไม่อยากจะพลาดเป็นถาดที่มันตกขบวนไปนะคะเราอยากร่วมบูชาไฟ
ครับ
ในประตูประทีปอยากอยู่ในถาดที่มีรายชื่ออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรีบมาเป็นคนแรกๆเลย
ใช่ ก็บอกว่าเวลาประกาศข่าวหรือบอกคุณเนี่ยครับให้รีบเลยครับให้รีบเลยเพราะว่าไม่ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะเกิดปรากฏการณ์นี้ก็คือเต็ม <laughs> จะเต็มก่อนนะครับ
เราตอนนั้นคนอื่นว่าร้อยคนอันนี้เป็นสองร้อยคนแล้วกลายเป็นสองร้อยสองสองร้อยสามเขาบอกว่าไม่สองร้อยก็เต็มแล้วเราไม่มันไม่ใช่ตรงอะไรหรือก็คือที่ไม่มีวางก็แก้เป็นรูแล้วก็ถาดไม่พอ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
เราซื้อถาดไม่ได้นมก็หมดขนมนั้นก็หมด
แล้วก็คนก็มีจำกัดครับก็คือทีมงานเรามีจำกัดต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้
ใช่ ใช่
ผมก็ไปซื้อผลไม้จนถึงดึกจนถึงดื่นเลยแล้วก็ตอนเช้านะคือเราไม่มีใครครับเรามีคนกันเองนั่นแหละความฝันมีเลิศมีเจนะครับก็ไปซื้อของในเมืองกันซื้อทั้งดอกไม้ซื้อทั้งของไหว้ซื้อทั้งขนมซื้อทุกสิ่งทุกอย่างครับเพื่อจัดเตรียมในการทำพิธีมาถึงก็ประมาณเกือบห้าโมงเย็น
ค่ะ
เราก็มานั่งรีบจัดรีบจัดคือเรามีจำนวนคนแค่นี้แล้วก็สถานที่มีจำนวนจำกัดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เวลาบอกบอกคุณไปก็อยากให้รีบกันมานะครับจะได้จะได้ครบนะครับวันนี้ก็เรียกได้ว่าก็ครบถ้วนจริงๆนะครับก็สองร้อยเกินมานิดนิดหน่อยนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวเราอ่านรายชื่อนะคะที่ลงมาแม้ว่าจะทันทันไม่ทันผ่านนะคะ
ใช่ครับซึ่งครั้งครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองนะครับครั้งที่สองแล้วในการไหว้พระพิฆเนศในเลิกแบบนี้นะครับ
อ่ะเดี๋ยว แต่ว่าครั้งแรกก็คือเราจัดกันในวันที่ยี่สิบสามเมษายนซึ่งนั้นครั้งนั้นร้อยห้าท่านนะร้อยห้าท่านจะเป็นจตุรถีเล็กแต่ครั้งนี้สองร้อยสองท่านสองร้อยสามท่านเลยนะคะ
ครับ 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 ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดตัวแม่มินไปด้วยก็เป็นสองร้อยสามสองร้อยสี่สองร้อยห้าสองร้อยหกนะคะสองร้อยหกนั้นประมาณนั้นก็จะเป็นจตุรถีใหญ่กว่าเขาเรียกว่า
ครับ อ่า ตามนั้นครับ ซึ่ง
คัสตีจตุรถีเป็นข้างแรมสี่ข้างซึ่งจะแรงกว่าวินายกจตุรถีในเดือนเมษายนครั้งแรกที่จัดค่ะ
ครับ ครับซึ่ง
เพราะฉะนั้น ใครที่ร่วมวันนี้เฮงปังแน่นอนตั้งแต่นี้เป็นต้นไปค่ะ
ซึ่งครั้งแรกก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราประจักษ์ชัดแล้วนะครับว่า เฮ้ยบางคนมองเป็นศูนย์หนึ่ง
อ่า
ก็ถูกเพื่อนบ้านนะครับอ่าและบางคนมองเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะครับก็นะครับก็รับทรัพย์กันไปนะครับ
เดี๋ยวครั้งนี้เราจะสุ่มแต่เราไม่สุ่มตอนนี้นะคะ
ก็รับทรัพย์กันไป
อ่าเรายังไม่ได้สุ่มตอนนี้ว่าเราจะเลขอะไรนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเราทำพิธีขอพรเรียกพระองค์ลงมาก่อนนะเนาะให้พระองค์ดลจิตดลใจให้ทอพันหรือพี่เดหยิบก็ได้เดี๋ยวให้ทอพันหยิบแล้วกันเนาะ
ครับ ครับผม
นะคะหยิบมาหนึ่งอันนะเดี๋ยวเราจะหยิบวันตอนท้ายตอนที่จะอาราตีนะคะเพราะว่าดอกเล็กก็น่าจะหมดเร็วอยู่นะคะ
ครับ ครับผม ครับผม
หวังว่าจะเป็นสองตัวสามตัวแม่นๆนะคะซึ่งไม่รู้ว่ากำยานเนี้ยไม่เคยจุดนะเป็นรูปคเนศเลย
หอมมากครับหอมมากอยู่ใกล้ใกล้ใกล้ๆแล้วกลิ่นหอม
อ่าเป็นสมุนไพรหอมมากนะคะ
กลิ่นหอมเลยหอมสมุนไพรเลย
อ่ารูปคเนศเลยหวังว่าคเนศจะให้เลขสองตัวหรือสามตัวเราไม่รู้นะคะเพราะเราไม่เคยจุดตรงนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นประกบเลขเป็นเลขสองหรือเลขสามตัวนะคะ
ครับ ได้ครับได้ครับ
โอมสารทินปเจกทิงสเปขกนปฏิโกตรันสัจจีรมัสไสหทันเทศสัมวัตสาเรชติกินิกาลาปเตนากสัมตยหา อาชโยพรามหนิยชาติกิตวายสนารเยปัสสาวิจาภเวตทวะกเนสัจจประสาทตาอิติติรรัตปุราเนสังกตนานังกนปฏิโสตังกัมพูระนัง จะจุดกำยานถวายพ่อองค์นะคะขอพระองค์ได้โปรดประทานโชคประทานลาภกับทุกคนด้วยนะคะ นี่นะคะดอกนี้นะคะทุกคน เลือกมาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ ดอกนี้นะคะซูมเข้ามาใกล้ๆค่ะ เดี๋ยวเราจะละตีไฟนะคะ เรียกพี่เด เดี๋ยวเราจะละตีไฟแล้วนะคะพี่เด โอเค ดอกนี้นะคะ จุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตีไฟพร้อมกันนะคะจะเสร็จพิธีแล้วค่ะ โอมวักรตุนดมหากายาสุริยโกติสมประภานิรวิคนัมกุรุเมเทวาสารวกลีสุสารวดาขอพระองค์ได้โปรดเสด็จมานะคะ ได้โปรดประทานความสุขความเจริญประทานโชคลาภเงินทองแก่ทุกคนนะคะลูกขอถวายกำยานเสี่ยงโชคตัวเลขนี้ขอตัวเลขนี้ที่อยู่ในกำยานนี้นะคะขอจงบังเกิดโชคเปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภให้ทุกคนถูกหวยรวยยกเพจนะคะ น่าจะน่าจะได้ไหม ขอที่ชาร์จแบตด้วยนะคะ ขอเพียงแค่เรา มีหัวใจเรียกหา องค์พ่อเมตตา อยู่กับเรานิรันดร์ท่อนสุดท้ายค่ะเพราะรักพ่อมีแต่ น้ำพระทัยเปี่ยมล้น ช่วยเหลือทุกคน ทุกแห่งหนทางใด ขอเพียงแค่เรา มีหัวใจเรียกหา องค์พ่อเมตตา อยู่กับเรานิรันดร์ ขอเพียงแค่เรา มีหัวใจเรียกหา องค์พ่อเสด็จมา อยู่กับเรานิรันดร์กลับมาที่ปะปา
โมเรีย
มาการมุตี
โมเรีย
รับไฟค่ะทุกคนเราก็รับเลขไปด้วยตอนนี้อาราตีเสร็จแล้วนะคะพิธีเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะตรงไปทุกคนค่ะตรงไปตัวเองค่ะ
เอ
เลขธูปแคปไปเลยค่ะเลขสุดท้ายกำลังปรากฏนะคะ เห็นเลขอะไรเลขนั้นไม่ต้องตีความใดๆนะคะเลขอะไรเลขนั้นแคปเอาเองตีความเองจับคู่เอาเองมีโชคมีลาภเอาเองค่ะ มีแค่นี้ค่ะเดี๋ยวเรารอให้มันสิ้นสุดว่ามันมีหางหรือไม่มีหางตัวสุดท้ายเดี๋ยวเรารอสิ้นสุดว่ามันมีหางหรือไม่มีหาง เพราะไหมพี่เดเพลง พี่เดเพราะไหม
ความหมายดีครับ
แต่ไม่เพราะ
ไม่ได้พูดนะ
เราต้องให้โชคคนอื่นผ่านเสียงเพลงนี้เราต้องบอกว่าเพราะสิ
อ่า เพราะมากครับเพราะมากเพราะพริ้งเลย
เพราะความแต่งเองแต่ว่า เราต้องให้เราไม่ใช่นักร้องที่นักร้องที่เสียงดีไงเราต้องให้คนอื่นที่เสียงดีกว่าเราร้องนะคะตอนนี้ออกมาแล้วค่ะเจ็ดสามแล้วก็ไม่รู้ศูนย์หรือเก้านะคะลุ้นเอาเองนะคะ
นั่นแหละเลขกันแหละ
ศูนย์เหรอ ศูนย์จะมาไหมงวดนี้นะคะ เจ็ดสามอีกแล้ว ครั้งที่แล้วก็เสียงได้เจ็ดสามนี้เจ็ดสามอีกแล้วนะคะ อ่ะไม่รู้นะคะ ไปเสี่ยงเอาเองนะคะ
อ่ะไปเสี่ยงโชคเอากันเองนะครับอ่าก็ให้เป็นแนวทางนะครับซื้อ
ไปเสี่ยงโชคเอาเองนะคะ
lottery ไปนะครับ อาจจะเลขท้ายสามตัวก็ได้นะครับ
ถือว่าเร็วมากนะกำยาน
ครับประมาณประมาณสิบนาที
เร็วมากนะคะ แคปไปเลยค่ะแคปไปเลยค่ะ แคปไปเลยค่ะทุกคนค่ะจบพิธีแล้วค่ะ อ่ะเดี๋ยวไปแผ่นไปที่แสงสว่างของทุกคนที่เอามาให้นะคะ
อ่า
แสงสว่างมาแต่ทองขวัญแผ่น อันนี้แคปไปเลยนะคะแบตจะหมดแล้วนะคะเห็นไหมคะ รวยๆนะคะหวังว่าคงจะแม่นนะคะ พ่อประทานพรให้ทุกคนด้วยนะคะ แสงสว่าง